แผ่นดินสยามสยองแผ่นดินสุขสันต์สับสน ยื้อแย่งกัน อยู่โหดร้าย เสพเสยและฆ่าฟัน ข่มขืนและลงเทคโน พลัง เยาวชนหายไปไหน
พลังของเยาวชนเนี่ยหายไปไหน
การที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมให้กลับมาดีขึ้นเนี่ยทำคนเดียวไม่สำเร็จ
อยากเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะช่วยให้สังคมของเราเนี่ยดีขึ้นค่ะ
นี่คือผลงานเพลงฝีมือเยาวชนดนตรีกลุ่มตติยัมปิที่ทั้งแต่งเนื้อร้องทำนองเล่นดนตรีถ่ายทำและตัดต่อเพราะอยากสื่อเรื่องราวที่พวกเขารู้สึกนึกคิดเริ่มต้นมาจากโจทย์การเรียนรู้ในค่ายโครงงานคุณธรรมที่ท้าทายให้เด็กๆแต่งเพลงเกี่ยวกับความดี
องค์ความรู้หรือคำบอกคำสอนเนี่ยมันมีอยู่แต่ทำยังไงให้ความรู้หรือคำบอกคำสอนนั้นมันได้ความรู้สึกของคน ได้ความประทับใจโดยเฉพาะวัยรุ่น
ชอบดนตรีแล้วก็ได้มาใช้มาทำความดีก็พอดีครับไปด้วยกันได้
เป็นการดึงพลังของเราออกมาเป็นการระเบิดมาจากข้างในตัวเราเอง
จากความรักความชอบจุดประกายต่อยอดความคิดฝันจนสำเร็จออกมาเป็นอัลบั้มตติยัมปิรักดีไม่โดดเดี่ยวอย่างวันนี้เป็นอีกครั้งที่เด็กๆเดินทางจากบ้านมาด้วยพลังเต็มเปี่ยมรวมตัวเข้าห้องซ้อมเพื่อเตรียมตัวสำหรับคอนเสิร์ตแม้มาไกลจากหลายภาคแต่ก็ไม่พลาดที่จะมาทำเรื่องดีๆร่วมกัน
มันเป็นความรู้สึกที่ว่าไม่มาไม่ได้มันต้องมาช่วยกัน
ไกลไม่ไกลไม่สำคัญนะคะแต่เราคือรวมกลุ่มกันทำความดีคือยังไงเราก็ไม่กลัวอยู่แล้วอะค่ะ
ทำอะไรแล้วมีความสุขเราก็อยากจะทำถือว่างานนี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วค่ะ
กินใจมากครับมันใช่เลย
ในหลายเวทีดีๆเปิดโอกาสให้เด็กๆนำผลงานเพลงคุณธรรมออกเผยแพร่จัดมินิคอนเสิร์ตแสดงพลังสื่อสารความคิดความฝันของคนรุ่นใหม่
มีความสุขมากค่ะ
เรารักที่จะทำแล้วเนี่ยเวลาทำเนี่ยมันมีความสุข แล้วพอมีความสุขมันก็เกิดผลดีตามมา
นั้นเพลงมันทำหน้าที่เป็นสื่อสองแง่นั้นเป็นสื่อนำธรรมะไปหาคน แต่ต่อไปถ้าเขาสูงกว่านี้เพลงนั้นจะนำคน สื่อกลับมาหา ธรรมะ
เป็นลำแสงเล็กๆที่ส่องสว่างท่ามกลางความแปรปรวนของยุคสมัย ขอเพียงมีโอกาสสัมผัสสิ่งดีเรียนรู้และลงมือทำพลังเยาวชนก็จะเจิดจ้าเปี่ยมพลังความดีและสร้างสรรค์เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมงดงาม